สวัสดีค่ะ วันนี้nanniมีอะไรนะคะ ก็มาพร้อมกับกระเป๋ารุ่น Cassette Bag ไปชมบรรยากาศ Bottega สาขาไอคอนสยามกันค่อยกลับมารีวิวเจ้ากระเป๋าใบนี้กันค่ะ
Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along.
ตัวนี้นี่ก็คือกิฟไปได้จากที่ไอคอนสยามเช่นเดียวกันนะคะ ขนาดของเขานะคะก็จะอยู่ที่ 22 เซนคูณประมาณ 14 เซนนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ตั้งแต่ตอนที่กิฟซื้อมาจากช็อปกิฟก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ โอเค ในลักษณะของเขานะคะก็จะเป็นสไตล์แบบ cross body นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับของสายได้นะคะ จากการปรับระดับสายของเขาจะเป็นการตีหมุดคู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้อยู่ประมาณอยู่ 4 ช่วงด้วยกันนะคะ ก็จะตีเป็นแบบนี้ 1 2 3 และ 4 นะคะ ตัวหนังของเขานะคะก็จะมีความนิ่มยืดหยุ่นค่ะนะคะ ก็สามารถที่จะแกะแล้วก็ติดลงไปได้เลยนะคะ ลักษณะของตัวกระเป๋าก็จะเป็นอย่างที่บอกค่ะ เป็นลักษณะแบบ cross body นะคะ หรือเราสามารถที่จะรวบสายนะคะ เอามาผ่านตรงนี้ ก็จะทำให้ตัวสายกระเป๋าเนี่ยสั้นขึ้น แล้วก็สามารถที่จะสะพายได้แบบเก๋ๆอีกแบบหนึ่งได้นะคะ ลักษณะของการสานของหนังเองนี่ก็นิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มีกลิ่นหอม มาดูข้างในกระเป๋ากันนะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวช่องซิปนะคะ ตัวเนื้อซิปก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ไม่คมหรือบาดนะคะ แล้วก็จะมีตัวเป็นตัว care book มา ตัวช่องของเขานะคะ จากที่เราเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีกั้นด้วยช่องที่เป็นซิปตัวนี้นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะเสียบตรงหลังช่องที่เป็นซิปได้อีกนะคะ แต่ว่าตรงก้นเนี่ยก็คือทะลุกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะใส่กระเป๋าตังค์แบบยาวนะคะ หรือว่ามือถือกุญแจอะไรต่างๆ ข้างที่จะจุทีเดียวนะคะ แล้วก็ลักษณะของตัวหนังเองนะคะ ก็มีความ เรียบ นิ่มนะคะ ก็จะมีความละเอียดเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ ขอบมุมต่างๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการสานจริงๆเลยนะคะ งานเย็บต่างๆนะคะ แล้วก็ดูที่ตัวสาย ก็สมกับที่ว่า Bottega เขาก็จะดังในเรื่องของตัวเครื่องหนังนะคะ แล้วก็ด้านหลังกระเป๋านะคะ ก็ไม่ได้มีช่องอะไรแล้วนะคะ เพราะเป็นการลักษณะของการสาน1ชั้นเท่านั้น ความหนังของเขานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นได้ดีทีเดียวนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ สามารถที่จะจุสิ่งของต่างๆค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นช่อง แต่ตัวช่องตรงนี้นะคะ ก็จะทะลุกันนะคะ แยกกันเก็บได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ในช่องซิปก็สามารถที่จะเก็บอะไร อย่างการ์ดหรืออะไรได้นะคนที่ไม่ต้องการพกอะไรมากมายนะคะ ต้องการไซส์ที่สามารถที่จะใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ ใส่ผ้าพันคอ ใส่พาสปอร์ต หรือว่าใส่สัมภาระอีกนิดหน่อยนะคะ คิดว่าในไซส์นี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ทีเดียวนะคะ หลังจากเราซื้อเขาก็จะมาพร้อมกับใบเสร็จค่ะไอคอนสยามนะคะ แต่ก็จะไม่ได้มีการ์ดแข็งอะไรมานะคะ จะลองสะพายให้ดูนะคะว่าพอเรา cross body เลยนะอันนี้อาจจะเป็นระดับกลางๆนะคะ จริงๆได้สั้นกว่านี้นะคะ ส่วนตัวกิฟสูง 168 นะคะ ก็จะได้เลเวลประมาณนี้ นะคะ ที่ถ้าเราอยากจะได้ให้มันสั้นขึ้นไปกว่านี้ ก็สามารถที่จะปรับได้ขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะจะยังเห็นช่องอยู่นะคะ ก็ ถือได้ว่า เป็นใบที่ตอบโจทย์สมควรนะคะเพราะจากใช้ไปต้องการนำกระเป๋าไปให้เขาดูแล หรือว่าทำความสะอาดนะเขาก็มีบริการตรงนั้นให้ Bottega ใบอื่นๆที่เราเคยซื้อไม่ว่าจากสาขาไหนก็ตามนะคะ ก็สามารถนำไปพร้อมกันได้เลยสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นเนื้อหาข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับอะไรนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ หรือว่าคอมเมนต์แนะนำติชมเป็นกำลังใจนะคะ ก็จะยินดีและดีใจมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะคะอีกครั้งในการติดตามรับชมnanniมีอะไรนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย